โอเคนะครับวันที่ 13 นะครับพฤษภาคม 2565โอเคผมมารีวิวนะครับตัว Revelo นะครับตัว Beacon นะครับข้างหลังเนี่ยจะเป็น Hardware ID กับ Passcode นะครับก็แกะน็อตออกตัวหนึ่งนะครับมีน็อตแค่ตัวเดียวนี่แหละ นะครับ ก็ออกมา ปุ๊บ ข้างในก็จะมีแค่แบตเตอรี่นะครับ ก็3โวลต์นะ6 3ก้อนนะครับ มีตัวเช็คให้ทำงานพอกดปุ๊บนะครับ ก็มีตัวกด ข้างหลังก็จะมีแค่ CPU นะครับ เป็น CPU Cortex นะครับรันที่ความถี่ 6.4 เมกนะครับโอเค IC ตัวเดียวนะครับ IC ตัวเดียว แค่นั้นเองนะครับ นี่คือหลักการของ Beacon นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอ นะครับ นะครับก็เปิดตัวหน้าของโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผมจะให้ดูนะครับ วิธีการเชื่อมต่อ หลังบ้านนะครับ ตัวนี้อย่างสมมติผมทำหลังบ้านไว้นะครับ ก็คือสมมุติว่า new อันนี้นะครับตัวนี้มัน active อยู่นะครับ สมมุติว่าเราต้องการทำ new campaign นะครับ เราก็บอกว่าสมมุติว่า อาจจะบอกว่า โอเคนะครับแคมเปญตัวนี้ text ก็บอกว่าอันนี้เราก็พิมพ์ขึ้นมาว่านักเรียนเข้าเรียนแล้ว เสร็จแล้ว เราก็กำหนดเวลานะครับ สมมติว่าเป็นวันที่ 13 นะครับกี่โมงนะครับ 00 จนถึงวันที่ 31 สมมุติแล้วนะ โอเค อ๋อ มันซ้ำกัน นะครับวันหยุดค้าง ผมเปลี่ยนใหม่ ก็ กำหนดเวลาแล้วกัน 24 โอเคเรียบร้อยนะครับ ความถี่ในการส่งนะครับ อันนี้กำหนดไว้แค่ทุกๆต่ำกว่า 6 ชั่วโมงนี้ลำบากนะครับ ก็คือ ทุกๆ 6 ชั่วโมงส่งทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นหลังบ้านของตัว Beacon ตัวนี้นะครับ อันนี้คือแสดงให้ดูว่ามันทำงานแบบนี้ Location กำหนดไว้ที่ไหนนะครับ เราก็เลือกไปนะครับ เสร็จแล้วลอง preview ดูเวลามันส่งก็จะบอกว่าโอเค นักเรียนเข้าแล้วตอนนี้มัน active นะครับนี่ผมสร้างไว้นะครับ อันนี้คือหลังบ้านนะครับที่ทำให้ดูเฉยๆนะครับ ตัว Line นะครับที่จะเชื่อมเนี่ยจะผมเชื่อมเข้ากับนะครับ สังเกตว่าบอทตัวนี้นะครับบอทชื่อสราวุธเนี่ยนะครับก็คือ add เวลาเรา add เข้าไปปุ๊บหรือว่าเราส่งให้คนอื่นนะครับ เราก็จะทำการ บอกรหัสตัวนี้ของเขาเข้าไปนะครับ ผมก็จะมาดูตรงนี้ อันนี้คือหน้า developer นะครับ ตัว ID line ตัวนี้มันก็จะเชื่อมเข้ากับตัว beacon ของ Line นะครับ เชื่อมยังไงต้องไปที่ manager นะครับ ก็สังเกตว่าชื่อบอทสราวุธนะครับ แล้วก็นี่คือ ID นะครับ อันนี้อยู่ในโหมดของบอทเห็นไหมครับ แล้วก็ตัว hardware beacon นะครับ ตัวเมื่อกี้ที่ผมให้ดูในรูปนะครับ ที่ตัวกล้องข้างหลังมันนะครับ เป็นตัวเดียวกันนะครับ A เห็นไหม A 27นะครับ ส่วนตัวข้างล่างเนี่ยนั่นจะเป็น beacon ที่ผมสร้างขึ้นมาเอง นะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นการบอกว่าเราเข้าไปอยู่ใน webhook ของ Line Beacon สำเร็จแล้วนะครับ คือให้ดูขั้นตอนนะครับ การทำงาน ก็แต่ว่าตัวของตัว เจ้า ตัวนี้นะครับ มันส่งออกมาเป็นลักษณะของบลูทูธอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ส่งสัญญาณออกมาทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ คราวนี้เรามาดูกัน ผมใช้ controller นะครับ ตัวนี้นะครับ ESP32 ตัวเดียวนะครับ ก็คือรหัสเมื่อกี้เนี่ยที่เปิดให้ดูเนี่ย นะครับ ก็ทำเป็น beacon ได้แล้ว เดี๋ยวก็ใส่แค่ไฟเข้าไปนะครับ ใส่ไฟที่เป็น USB เข้าไปนะครับ ตอนนี้มัน active แล้ว แต่ว่าตัวนี้เขียนให้เป็นโหมดของ Wi-Fi นะครับ เมื่อ connect ได้ปุ๊บคล้องได้ เวลามี คนที่มี ไลน์ของเรา ไลน์ของ Beacon นะครับ เข้ามาอยู่ในรัศมีเนี่ย มันก็จะ คล้องแล้วก็ส่ง message ออกไปได้นะครับ หลังบ้านเป็น Google Sheet นะครับ โอเคนะครับ ตัวซ้ายมือนะครับ ตัวนี้ตัวที่ผมขยับเนี่ย สังเกตเมื่อกี้ผมบล็อก แล้วพอผม unblock ปุ๊บเนี่ยนะครับ พอถึงเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับ มันก็จะส่ง message เข้ามานะครับ ตอนเที่ยง 19 นาที ครั้งหนึ่งนะครับ ก็อันนี้ทำให้ดูนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ก็ถ้าเดินออกไปข้างนอกแล้วเดินกลับเข้ามา มัน connect ได้นะครับ มันก็จะส่งนะครับ เหมือนตัวนี้ นะครับ เหมือนตัวนี้ก็คือ Beacon Control เนี่ย นะครับ วันนี้ผมใช้เป็นผมตั้งชื่อว่า Beacon ของ TRO ย่อมาจากสถานตรวจสภาพรถนะครับ ก็ตอนเที่ยง 19 เหมือนกันนี่ผมทำ2ตัว แต่ว่าตัวซ้ายมือเนี่ยเป็น Beacon ของ AIS นะครับ แต่ตัวขวามือเนี่ยเป็น Beacon ที่ใช้ ESP32 นะครับ ก็ คงน่าจะพอมอง concept ของตัว Beacon ออกนะครับ ว่ามันใช้ประโยชน์ทำอะไรได้บ้างนะครับ